เมียเป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่
ให้ชีวิตใหม่แก่คนเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง แปด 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 เก้า
อยากเด็ดดอกฟ้านี้มาแนบครองเลี้ยวมองตัว
กลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการตามรอยเพลงนะครับยังอยู่กับผมเอกชัยอบเชยครับพร้อมกับเจ้าของฉายาไอ้หนุ่มแรงคาถาสุริยาฟ้าปทุมนะครับกับบรรยากาศวันนี้สบายๆลมพัดเย็นๆตรงนี้บ่อตกปลา
ครับผม อ่าฮะ <laughs> บอก
ลุงใจ
อ่าครับผม
ต้องบอกว่าหลังจากที่ อาพาไปฝากลุง
ครับ
ซึ่งตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ทราบว่าลุงนี่คือครูไพบูลย์บุตรขัน
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ก็คุยไปคุยมาก็บอกอ่าไหนลองให้ฟังสิ
ครับ
ครูไพบูลย์ท่านพูดนะนะท่านพูดบอกว่าอ่าไหนลองให้ฟังสิ
อ่า ตอนนั้นร้องเพลงอะไรให้ครูไพบูลย์ฟังบ้างครับตอน
ครับก็มีเพลงอาทูลทองใจ
ครับ
อาก้านแก้วสุพรรณแล้วก็พี่ไพรวันลูกเพชรนะก็ก็ร้องรวมๆกันไป
อ่า อืม ครับ
ครับผม
สักขอสักเพลงหนึ่งนะที่ที่วันนั้นร้องให้ครูไพบูลย์ฟัง
อ๋อ ครับจำได้ว่าร้องให้ครูไพบูลย์ฟังคือเพลงใต้เงาโศก
ใต้เงาโศก
ครับผม พี่คิดถึงเธอเหมือนใจ จะขาดอนาถใจนัก พิษแห่งความรักบีบคั้นดวงใจ
ใต้เงาโศก
ใต้เงาโศก
หลังจากร้องเสร็จแล้วอ่า
เดี๋ยวนั่งรอข้างนอก
อืมนั่งรอข้างนอก
ก็ท่านก็คุยกับอาบุญธรรมผม
ครับ
สักพักหนึ่งก็เรียกผมเข้าไป
อืม
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยว เตรียมเก็บเสื้อผ้าผมงงเลยผมงงเลย
โอ้โหตกใจไหมฮะ
ตกใจ
โอ้ทำไมทำไมร้องให้ฟังแล้วถึงได้เก็บเสื้อผ้าเลย
แล้วอาผมก็เสริมว่าเออลุงจะพาเข้ากรุงเทพเย็นนี้นะ
ครับ
นะตั้งใจดีนะลูกนะอาบอกงี้
อืม
ผมก็บอกผมก็งงขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลย
อ่า
ท่านอ่าท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวตั้งชื่อให้เลย
โอ้วันนั้นไปแล้วตั้งชื่อให้เลย
อ๋อฮะ ตั้งชื่อให้เลย
อืม
ก็เอาเอาชื่องี้นะเอาไตรเทพณเมืองปทุมไตรแปลว่าสามนะลูก
อืม
คุณบุญท่านพูดนะเทพแปลว่าเทพทั้งสามเอาเทพทั้งสามมารวมกัน
ครับ ฮะ อืม
ไตรเทพณเมืองปทุม
ครับ
ได้ชื่อวันนั้นไป
คือวันนั้นไปอาพาไปหาก็คือได้ชื่อแล้วเก็บกระเป๋าเลย
ครับ ครับผมก็กลับกลับมาเก็บ
อ่า
อ่าที่ที่ที่อาแพรของอาตอนนั้นเป็นแพร
ครับ อืมครับ
ขายของ ก็กลับเก็บเสื้อผ้าแล้วก็มาที่บ้านครูไพบูลย์
อืม
แล้วเย็นนั้นเข้ากรุงเทพกับท่าน
โอ้โหอาไปพาไปฝากก็คือวันนั้นเก็บเสื้อผ้า ตามครูไพบูลย์กลับไปกรุงเทพเลย
<laughs> ท่านท่านรับเข้ากรุงเทพเลย
อืม
บอกให้ไปเลยผมงงเลยว่าโอ้เป็นไปได้ยังไง
ครับ อ่า
ชีวิตผมเป็นไปได้ยังไง
เมื่อแล้วตอนนั้นอาจารย์บอกขี้อายไม่กล้าร้องเพลงแล้ว
อ๋อไปก็ก็
ยังไง
ก็ก็ก็ไม่รู้ก็บอกลองร้องก็ลองร้องก็มีสามคนมีมีครูไพบูลย์มีอาบุญธรรมแล้วก็ผมสามคน
อ่า อ่าถ้าร้องสามคนร้องได้
ได้แต่แต่สัน
คนยัง อ่าครับ
<laughs> สันก็ร้องแบบอ่าเชื่อว่าเป็นแม่แบบอะยังไม่ยังไม่รู้จักประสบการณ์
อืม ครับ
เทคนิคยังไม่มี
อ่าอ่ายังไม่มีเทคนิค
ยังไม่มี
ตอนนั้นคิดยังไงครับหลังจากที่ครูไพบูลย์บอกว่า อ่ะเดี๋ยวจะฉันจะพาไปร้องเพลงที่กรุงเทพตอนนั้นใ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 จคิดอะไร
งง
ครับ
ผมงงว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงเพราะงงคือชีวิตเราเราคิดว่าเราคงไม่มีโอกาสได้เข้าวงการนี้เพราะการแสดงออกผมไม่ได้
อา อืม ครับ
ผมไม่กล้า
อา
เพราะว่าอายไปหมดคงเป็นวาสนานะ
เป็นบุญวาสนาอืม
เป็นบุญวาสนาตรงนั้นครับผมถึงได้มีโอกาส
ครับหลังจากวันนั้นเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าตามครูไพบูลย์มากรุงเทพ
ครับผม
ชีวิตช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
เป็นยังไงบ้างคือไม่ไม่ไม่รู้ตัวเองว่าจะทำตัวอย่างไรอะนะ
อืม อา
ถ้าก็อยู่กับท่านนั่นแหละที่บ้านนั้นอะ
ครับ
สองวัน
อืม
วันหนึ่งท่านก็พามาฝากวงดนตรีศรีไพรใจพระบุภาสายชนก่อนดนตรีจะแสดงไปนั่งแถวหน้าโรงหนังเลย
อา ครับ
แถวหน้าในโรงหนังอะนะ
อา
ก็มีศรีไพรใจพระมีพี่เล็กบุภาสายชนมีพี่แดนชัยสนธยา
อืม ครับ ครับ
เป็นพิธีกร
อา
ก็ฝากหลานชายด้วย
อ๋อคือพาเราไปฝากอืม
ฮะไปฝาก ทีแรกแกบอกผมว่า เอ้ยหรือไปกาเหว่า กาเหว่าก็กำลังดังเฮ้ยกาเหว่ามันมันไม่มาตรฐานเอาศรีไพรบุภาดีกว่าวงมันมาตรฐาน
ครับ อืม ครับ
จะได้มีประสบการณ์ลูก
อาในช่วงนั้นพอ ครูไพบูลย์พาไปฝากวง
ครับผม
ที่วงตรงนั้นแล้วยังไงต่อครับ
เสร็จแล้วก็พี่ไพเขาบอกเอาไม่เป็นไรครู
ครับ
เดี๋ยวอยู่กับผมนี่แหละเดี๋ยวให้พักอยู่กับผมเลยนี่
อืม อืม
ให้พักอยู่กับผมเลย
ครับ
ศรีไพรใจพระบอกอย่างนั้นนะฮะ
อา อาจารย์เข้าไปในตำแหน่งอะไรครับที่เข้าไปในวงตอนนั้น
มันไม่มีตำแหน่งอะไรเลยคือไปในในฐานะครูฝากอะ
อ่าเป็นหลานเป็นหลานครูไพบูลย์อา
นะ ฮะฮะ ก็ไปไปดู พี่ๆเขาร้องเพลงอะไรต่ออะไรในวงอะนะ
อา
ก็ช่วยเขาขนของขนของ
อืม
ผมเป็นคนไม่อยู่เฉยเวลาเก็บของเวลาตั้งของช่วยเขาหมด
ครับ อา
ก็ก็ก็ทำตัวเหมือนลูกๆวงทั่วๆไป
ครับ
ยุคนั้นมนต์รักลูกทุ่งกำลังดังหนังพี่พรภัยเพชรดำเนินก็ร้องอยู่วงนั้น
อืม อาครับ ครับ
นกกระปูตาแดงกำลังดัง
อา
เป็นเป็นนักร้องพระเอกในวง
ครับ
อ่าฮะตอนนั้นตอนนั้น
อืม
ผมก็เข้ามาเป็นเป็นเรียกอะไรเป็นลูกวง
ครับ
ฮะ
ก็เป็นลูกวงตอนนั้นได้มีโอกาสได้ร้องเพลงไหมครับในในวงยังไม่ได้ร้อง
ยัง ยัง ยังครับ
อืม
อยู่ไประยะหนึ่งก็มีอยู่วันหนึ่งศรีไพรใจพระเล่นที่โรงหนังสะพานใหม่ลาม่า
ครับ
สะพานใหม่
อา
สองรอบเหมือนกัน
ครับ
รอบบ่าย พี่ไพเขาบอกว่า เฮ้ยไตรเทพเตรียมตัวนะวันนี้เองต้องออกต้องร้องเพลง
อื้อฮือ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเรียกเอง
ครับรู้สึกยังไงครับศรีไพรใจพระมาบอกวันนี้ต้องเตรียมร้องเพลง
ผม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 กลัวเลยเพราะผมไม่เคยร้องจับไมค์ไม่เคยร้องออกหน้าเวทีแล้วต่อหน้าคนใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมกลัว ผมบอกครับ
โอ้รับปากด้วย
รับปากด้วยแต่ในใจนี่จะทำยังไงดี
อืม ครับ
ก็นึกในใจถ้ามีบุญวาสนาทางนี้ก็ขอให้ไปตลอดรอดฝั่ง
อืมตอนนั้นที่ขึ้นร้องเพลง
ครับผม
ความรู้สึกเป็นยังไงครับตอนนั้น
ความรู้สึก
ออกมาหน้าเวที
อ่ะฮะสั่นไปหมดเลย
อา
สั่นสั่นทั้งตัวเลยเหงื่อแตกพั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 กแต่ไม่ล่ม
ครับ อืม อืม
จนจบเพลง
ครับ
เพราะว่าพี่ไพเนี่ยปกติแล้วพี่แดนชัยสนธยาจะอาเนา
ครับ
พี่ไพจะออกปิดท้าย
อา
พี่ไพออกแล้วแกถึงเรียกผมแกให้เกียรติผมมาก
อืมครับ
ไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้พี่แดนเรียกเรียกด้วยตัวเอง
ครับ อืม
บอกต่อไปนี้พบกับหลานชายของครูไพบูลย์บุญขันมาฝากผมไว้
โอ้โฮ
ครับผมนี่
ตอนนั้นร้องเพลงอะไรครับตอนนั้น
พี่ไพบอกเฮ้ยลองยยศพระลอดีกว่าเพลงกำลังดัง
อืมยอยศพะลอ
ครับจริงๆมันก็ไม่เข้าค่อยเข้าทางผมหรอก
<chuckles> สักนิดหนึ่งอาอาจารย์สักนิดหนึ่ง
รอยรูปอิน หยาดฟ้า มาองค์ ในล่าแหล่งให้คน ชม
อื้อฮือ
เนี่ย
วันนั้นผลตอบรับหน้าเวทีเป็นยังไง
ก็เสียงตบมือเยอะ
โอ้โฮ
แล้วพี่ไพพี่ไพก็บอกว่านักร้องคนนี้ไม่เคยร้อง
ไม่เคยร้องเพลงที่ไหนเลย
ไม่เคยร้องออกเสียงออกไมค์เลย
อืม
เป็นไมค์ของครูสุรพลนะ
ไอ้ไมค์
ที่ตั้ง
ไมค์เกี้ยไอ้ไมค์สี่เหลี่ยม
อ่ะฮะมีมีผ้าผูก
อืม
เนี่ยเนี่ยผมยืนร้องในสั่นทั้งตัวเหงื่อแตกเต็มตัวแต่ไม่ล่ม
ครับ
เพราะผมอธิษฐานจิตว่าก่อนออกเนี่ยถ้าลูกมีวาสนาทางนี้ขอให้ไปตลอดรอดฟัง
อืม หลังจากวันนั้น
ร้องทุกวัน
ร้อง หลัง หลังจากวันนั้นก็ร้องทุกวัน
ครับผมร้องทุกวันพี่ไพบอกเออเฮ้ยเอ็งร้องเพราะเว้ย
อืม ครับ
พี่ไพบอกเอ็งร้องเพราะลูก
ก็คือตอนนั้นยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเอง
ยังไม่มีก็เลยอย่างหนึ่งก็ยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีเทคนิค
ครับ อืม
ว่าว่าว่าเป็นอย่างไร ครูไพบูลย์ต้องบอกผมว่าให้ฟังนักร้องดังๆทุกคนที่เขาร้องมาเนี่ยเขาร้องอย่างไรถึงดังให้ฟังหลายๆคนแกบอกผมแค่นี้ให้ไปคิดเอาเอง
อืม อืม ครับ อา อืม
ก็ไม่ต้องบอกว่าเองต้องร้องอย่างนี้นะลูกต้องเอื้อนอย่างนี้เปล่านะ
ครับ
ผมคิด
ให้ไปฟัง
ให้มาฟังว่า
อืม
นักร้องดังๆเขาร้องอย่างไรถึงดัง
ครับ
เขามีลีลาอย่างไร และแกก็บอกผมว่าที่บ้านซอยจุฬานิดนึงนะแกบอกว่าพื้นฐานเลยลูกนักร้องเสียงดีเหมือนกันหมดแต่เหนือกันตอนลูกเล่น
ครับ อา อืม
และนักร้องที่ร้องเพลงเป็นเหมือนช่างทาสีนะลูก
ครับ
ช่างทาสีเป็นนะจะดูเลยไม่มีไม่มีตำหนิถ้าช่างทาสีไม่เป็นเนี่ยเปรียบนักร้องใหม่จะมีตำหนิ
อืม อา
นี่แกบอกว่า
ครับ
แกบอกผมว่าให้ให้ให้ฟังนักร้องดังๆทุกคนที่เขาร้องมาว่าเขาร้องอย่างไรถ
ครับ
ึงได้ดัง
อืม
ผมก็จับฟังลูกเล่นเทคนิคแต่ละคนละคน
ครับ
ผมเอามารวมหมด
อืม ทำอยู่นานไหม ฝึกอยู่นานไหมตอนนั้น?
ก็ก็ฟังตลอดฟังมาตลอดว่าการร้องการเอื้อนเทคนิคการร้องเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม ครับ อา
จริงๆแล้วเราได้วิชาตรงนี้จากครูคุณครูไพบูลย์บุตรขันธ์ให้ผม
อืม ครับ
ก็อยู่มาไม่นานหลังจากได้ร้องเพลงหน้าเวทีก็ได้อัดเพลง
อืม
เพลงแรกในชีวิตของผมคือพระคุณท่วมฟ้าก็อัดที่ห้อง รู้สึกจะเป็นคิงซาว
คิงซาว
ดนตรีพี่มนตรีแสงเอก
อืม ครับ เพลงนี้ร้องไงครับ?
พระคุณของแม่นั้นแผ่ไพศาล เหลือจะเอ่ยขาน น้ำคำให้ล้ำลึกได้ พระคุณของแม่ ตั้งแต่เกิดแล้วตายไป ยากยิ่งจะจารณัยตีแผ่ออกไป ให้สุดซาบซึ้ง
อื้อฮือ พระคุณท่วมฟ้าเพลงนี้ใครแต่งครับ?
ครับผม ครูไพบูลย์บุตรขัน
ครูไพบูลย์ บุตรขัน
ครับ
หลังจากที่บันทึกเสียงเพลงนี้
เป็นเพลงแรก
เพลงแรก
อ่า
มีเพลงอื่น ๆ อีกไหมครับช่วงนั้น?
อ่า ก็มีตามมาอีก สามสี่ เพลง
อืม
ของครูไพบูลย์บุตรขันหมดเลย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมก็เริ่มเริ่มเริ่มจะพอเข้าใจบ้างนะ
อา
ผม
สี่ เพลงช่วงนั้นก็คืออยู่ในวง
สี่เพลงสี่เพลง สีไพรใจพระครับผม
สีไพรใจพระ อืม
คือมันเป็นเริ่มต้นจากชีวิตศิลปินของผม
ครับ
ศิลปินลูกทุ่ง
อา
ครับด้วยคุณครูไพบูลย์บุตรขัน
ครับ
ทั้งตั้งชื่อทั้งแต่งเพลงให้ร้อง
อืม กระแสตอนนั้นเป็นยังไงครับ หลังจากที่เรามีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว
โอ้ อ่ามันมันไม่มี
ไม่มีกระแสเลย
<laughs> ไม่มีเพราะว่ามันมันเป็นนักร้องใหม่
ครับ
แล้วก็เป็นเพลงใหม่
อ่า
ซึ่งแฟนๆเพลงยังไม่รู้จัก
อืม
ก็รู้ก็แต่ในกลุ่มวงใน
ครับ
ว่าว่านี่คือไตรเทพร้องนะเพลงนี้นะ
อ่า
อาการตอบรับไม่มี <laughs> จากแฟนๆเพลงยัง
ครับ คือตอนนั้นยังเงียบอยู่ในในยุคยุคแรก
ยังเงียบอยู่ <laughs> ครับผม
จากนั้นไปยังไงต่อครับอยู่วงศรีไพรใจพระ
อ่ะก็อยู่มาเรื่อยๆ
อ่า
อยู่มาเรื่อยๆก็ไปแสดงเดินสายใต้เดินสายไปทั่วประเทศนะนะ
ครับ อ่า
ได้เราก็ได้ประสบการณ์ได้ได้สัมผัส
ครับ
ก็หลังหลังจากนั้นอยู่อยู่มาก็ สองคีรีศรีประจวบเสียชีวิต
อืมก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยครูไพบูลย์
ครับผม
กำลังปั้นสอนคีรีศรีประจวบ
อ่ะฮะ กำลังโด่งดังมาก
กำลังดังเลยแล้วสอนคีรีเสียชีวิต
เสียชีวิต ครับผม
แล้วยังไงต่อครับตอนนั้น
ท่านก็ซื้อเครื่องดนตรีของสอนคีรีไว้
ก็คือหลังจากที่สอนคีรีเสียชีวิตอ่า
ตายแล้วอ่าตายเสียชีวิตแล้ว
ครูไพบูลย์ก็ซื้อเครื่องดนตรีในวงของสอนคีรีเนี่ยทั้งหมดเก็บไว้เพื่อ
ดนตรีไว้ อ่าอ่าอ่าเก็บไว้ เพื่อจะสร้างผม ท่านบอก
เพื่อจะสร้างไตรเทพณเมืองปทุม
อ่าก็บอกว่าเดี๋ยวซื้อเครื่องไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ สร้างเพลงให้ติดก่อน
อืม
ตรงนั้น
ครับแล้วอย่างนั้นไปยังไงต่อครับหลังจากนั้น
เสร็จ คือจากนั้นผมบุญผมยังไม่ถึง
อ่า
ท่านมาเสียชีวิตซะก่อน
โอ้โหครับ
วันที่ยี่สิบเก้าสิงหา
อืม
พศสิบห้าอายุห้าสิบสี่ปี
ครับระยะเวลานานไหมครับจากที่ครูซื้อเครื่องดนตรีสอนคีรีศรีประจวบจนกระทั่งครูไพบูลย์เสียชีวิตเนี่ย
ก็ก็ระยะหนึ่งนะ
ครับ
จนกระทั่งครูเจ็บเสียชีวิตนะนะ
ครับ
ก็ผมก็ไม่ได้ไปหลังนั้นอีกเลย
อืมแล้วหลังจากนั้นชีวิตอาจารย์ไปยังไงต่อ
ผมก็คุณพ่อเรียกให้ไปบวชผมก็ลาลาขอลาพี่ไผ่ศรีไผ่เพราะผมพ่อคุณพ่อเรียกไปบวชอายุครบยี่สิบ
อืม อายุครบยี่สิบ
อ่าก็ก็
ก็กลับบ้านที่พระพุทธบาทสระบุรีไปบวช
พุทธบาทอ่า ก็ถือโอกาสบวชให้ครูด้วย
อืม
ให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับ
อ่านะครับผม
บวชอยู่นานไหมครับ
บวชอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
หลังจากศึกออกมาแล้ว
สึกออกมาก็รออยู่กับบ้านคุณพ่อคุณแม่แหละจนกระทั่งเกณฑ์ทหารเสร็จ
ก็คืออ๋อหลังจากศึกมาไปเกณฑ์ทหารด้วย
อาศึกมา อาเกณฑ์ทหาร
ได้ไหมครับตอนนั้น
มาจับใบดำ
ไม่ติดนะ
<laughs> จับใบดำ
แล้วชีวิตยังไงต่อครับตอนนั้น
ชีวิตยังไงต่อก็กลับเข้าวงการอีกครับกลับเข้ามาเนี่ยพศสิบแปดเข้ามาอยู่กับทีมงานของบริษัทจำปาทอง
ครับ อืม
ก็มาอยู่กับในห้างประจวบจำปาทองไปสมัครท่านท่านบอกเอ้ยไตรเทพเหรอเพลงคุณท้องฟ้าเออฉันชอบเอาฉันรับ
อ่า อ่า
ท่านเปิดอยู่ประจำ
ครับ
นะประจวบรักแม่มากและชอบเพลงนี้เป็นชีวิตจิตใจ
อืม ครับ
ผมก็เลยได้เปอร์เซ็นต์ตรงนั้น
โอ้โห
ก็รับเขาอยู่บริษัทจำปาทอง
ครับ
ครับผมตั้งแต่
หลังจากนั้นยังไง
หลังจากนั้นก็อยู่มาระยะหนึ่งก็มาเจอครูเทียนชัยเป็นหัวหน้าสาย ซึ่งเป็นหัวหน้าสายของบริษัทจำปาทอง
อืม ครับ
จะออกทุกวันศุกร์
ฮะ
เสาร์อาทิตย์
ครับ
และก็กลับมาโฆษณาสินค้าไปต่างจังหวัดภาคเหนือภาคใต้
อืม อ่าอ่า
ภาคตะวันออกประมาณนั้นนะนะ
ครับ
อยู่มาวันหนึ่งครูเทียนชัยฟังผมร้องหน้าเวที
อืม
แกให้เด็กไปเรียก
ครับ
บอกไตรเทพ มานี่สิครับครูครูจะสร้างเองเอาเปล่า
อือหือ
นี่ ผมสะอึกอีกแล้ว
ครับ
<laughs> ก็บอกครูจะสร้างเองเอาเปล่า
อ่า
บอกผมก็นึกนิ่งนิ่งบอกแล้วแต่ครูครับ
ครับครูเทียนชัยฟังเราร้องเพลงบนเวที
ครับผม อ่า
โอ้ถูกใจเสียง
อ่า
นักร้องคนนี้
พอลงมาให้เด็กเรียกเลย
ให้เด็กเรียกมาเลย
ครับผมหลังเวที
ไตรเทพฉันจะสร้างเธอ
เอาไหม
อ่ เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวของการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ของไตรเทพณเมืองปทุมนะครับจากที่อยู่วงดนตรีศรีไพรใจพระ
ครับผม
ตอนนั้นมีโอกาสได้บันทึกเสียง
สี่เพลงครับผม
สี่เพลง ในนามไตรเทพณเมืองปทุม
ครับผม
แต่ยังไม่มี
ไม่มีอะไร
ผลตอบรับกลับมา
ยังยังเป็นธรรมดาอยู่
ยังธรรมดาอยู่นะครับ
<laughs> ครับครับ
พออยู่ได้สักอายุครบยี่สิบปีครับคุณพ่อให้ไปบวช
ครับผม
กลับไปบวชที่อำเภอพระพุทธบาทสระบุรีนะครับก็ถือว่าเป็นการบวชให้กับครูไพบูลย์ด้วย
ครับผม ด้วยครับผม
นะครับหลังจากที่บวชจับใบดำ
ฮะ
นะฮะบวชศึกออกมาแล้วจับใบดำไม่ได้เป็นทหาร
ไม่ได้เป็น
ก็ช่วยคุณพ่อทำไร่ข้าวโพด
ครับผม
พักหนึ่งนะครับก็เดินทางเข้ากรุงเทพปี
พักหนึ่ง
สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ
ครับผม
ก็มาอยู่กับในห้างประจวบจำปาทอง
ครับผม
จนกระทั่งมีโอกาสได้ร้องเพลงนะครับแล้วก็ครูเทียนชัยสมยาประเสริฐ
ครับ
ไปร้องเพลงเข้าหูครูเทียนชัย
ฮะครับ
หลังจากร้องเพลงเสร็จปุ๊บครูเทียนชัยบอกให้เด็กไปเรียกมาเลยคนนี้
ครับผม
ไตรเทพณเมืองปทุมนะฮะแล้วก็บอกว่าฉันจะสร้างเธอเนี่ยเอาไหม
ครับผม
นะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับหลังจากที่ไตรเทพณเมืองปทุมไปเจอครูเทียนชัยสมยาประเสริฐและบอกว่า ไตรเทพฉันจะสร้างเธอเอาไหม
ครับ
เส้นทางการเป็นนักร้องและการกลับมาครั้งนี้ของไตรเทพณเมืองปทุมจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาครับ
สายน้ำโขงแม่ไหลล่องสายันตะวันสาดส่องมองสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่
ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า เอ็นดี ดีจริงๆ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่